งานด่วนจีไปรษณีย์จ๋าก็มาครับ วันนี้เราจะมา unbox มือถือที่มีกระแสแรงที่สุดขายหมดภายใน สาม นาที แต่ขายกี่เครื่องไม่รู้นะ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารุ่นนี้ครับ Nothing Phone วันนั่นเอง คลิปนี้สนับสนุนโดยตั้มกูแซบนะจ๊ะ เอารับสวัสดีจุ๊บๆคนดูที่น่ารักของผมทุกท่านสวัสดีวัยรุ่นไทยแลนด์ทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้มาอีกแล้วสำหรับ smartphone รุ่นใหม่ล่าสุด วันนี้เราอยู่กับมือถือในราคาหมื่นกลางๆ ที่เขาบอกว่าดีที่สุดณตอนนี้กับมือถือในราคาหมื่นกลางๆ วันนี้เหมือนเดิมน้องตั้มจากกูแซบส่งเครื่องมาให้ได้ลองใช้อีกแล้วนะฮะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องตั้มด้วยที่ใจดีใจดีมีน้ำใจสุดๆ I love you จุ๊บๆนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กับ Nothing Phone วัน ครับทุกคนครับ มือถือรุ่นนี้ฮอตฮิตมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าสเปคเนี่ย โอ้โห น่าสนใจจัดหนักจัดเต็มจริงๆ รุ่นนี้สิ่งที่คุณจะได้ครับ คุณจะได้ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ได้หน้าจอ OLED แบบ สิบ บิต ได้มือถือที่มาพร้อมกับ Pure Android และที่สำคัญครับ ดีไซน์หล่อเท่เลท่อไม่เหมือนใคร วันนี้จะมา unbox ให้ชม เพื่อนกันไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูแพ็กเกจกล่องของรุ่นนี้กันก่อนกันแล้วกัน รุ่นนี้จริงๆแล้วจะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็จะมีสีขาวกับสีดำ เครื่องที่ผมได้มาคือเครื่องที่เป็นสีดำ แพ็กเกจกล่องก็จะมาพร้อมกับกล่องที่เป็นสีดำ ถ้าเพื่อนซื้อสีขาวก็จะมาพร้อมกับกล่องที่เป็นสีขาว กล่องค่อนข้างบางเลยครับ รุ่นนี้เล็กมากๆ แล้วก็กล่องบางมากๆ เดี๋ยวลองเทียบกับ Sony Xperia วัน Mark โฟร์ ที่ผมมี ทุกคนดูบางกว่ากล่อง Sony Xperia วัน Mark โฟร์ อีก ผมว่า Sony Xperia วัน Mark โฟร์ กล่องบางแล้วนะ เจอ Nothing เข้าไปกล่องบางกว่าอีก ดีไซน์กล่องดูดีมากครับทุกคนครับ แพ็กเกจกล่องไม่เหมือนใครดีเฟี้ยว ด้านบนตรงนี้มีคำว่า Nothing นะครับ แล้วก็มีคำว่า Phone วัน ข้างๆกล่องก็ไม่มีอะไรนะ ข้างๆกล่องก็จะประมาณนี้ ด้านหลังเขาก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ กล่องลักษณะเนี่ยจะเป็นการดึง ดึงจากทางด้านขวา ตรงนี้ผมไม่ชอบ มันดูแบบไม่สวยอ่ะ พอเราแกะกล่องออกมา แกะซีลออกมาเนี่ย ตรงนี้มันจะหลุดออกมา ไม่ค่อย work ไม่ค่อย work นะฮะ ด้านในถามว่ามีอะไรมาให้เราบ้าง ด้านในก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆ รุ่นนี้ไม่มีอะแดปเตอร์มาให้ ไม่มีหูฟังมาให้ อยากจะได้หูฟังต้องซื้อแยก ไม่มีเคสมาให้ อยากจะได้เคสก็ต้องซื้อแยก เพิ่มเงินอีก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อุปกรณ์ด้านในที่มีมาให้ครับ เปิดออกมาฟ้าบชวว เขาก็จะมีพวกเข็มจิ้มซิม แล้วก็สมุดคู่มือกับสายชาร์จมาให้นะครับ เข็มจิ้มซิมรุ่นนี้บอกเลยว่าเฟี้ยวมากๆครับทุกคน นี่ทุกคน นึกว่าฟิว ฟิวไฟ หรือว่าไอ้ไขควงที่เอาไว้วัดไฟทุกคน ความเท่เนี่ย โอ้โห เท่จริงๆครับทุกคน แล้วก็มี สายชาร์จเป็นแบบ ซี ทู ซี มาให้เราหนึ่งอัน หัวจะเป็นแบบ ซี ทู ซี แล้วก็จะมีสมุดคู่มือมาให้ หนึ่งแผ่น ผมชอบฟอนต์ของเขานะ ฟอนต์เขาเหมือนกับเกมอะเกม Famicom สมัย เก้าสิบ พวกเกมบอยอะฟอนต์ที่เขาใช้เท่มากๆนะครับ แล้วก็ข้างๆกันก็จะมีเป็นตัวเครื่องนะครับ ที่ห่อมาประมาณนี้ แต่เครื่องอาจจะยับเยินหน่อยเพราะว่าการเก็บเนี่ยมันเก็บค่อนข้างยากไม่ค่อยดีนะทุกคนใครที่เป็นคนที่แบบเป็นสายกล่องสายพลาสติกต้องเก็บสวยๆ รุ่นนี้เนี่ยอาจจะขัดใจแกะกล่องไปแล้วต่อมาเรามาดูตัวเครื่องของ Nothing Phone 1 รุ่นนี้กันดีกว่าครับ แน่นอนนะฮะรุ่นนี้เป็นมือถือที่มีกระแสดีมากๆ เมืองนอกพูดถึงเยอะมากๆ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ที่ทำให้มีกระแสดีเนี่ยผมคิดว่าอันดับแรกๆน่าจะเป็นดีไซน์แน่นอน เพราะว่าในรุ่นนี้ดีไซน์หล่อเท่เหล่ท่อมากๆครับ มันมีกลิ่นอายของความเป็น เก้าสิบ ใครที่ชอบเล่นเกมบอย ด้านหลังเป็นเคสแบบใสๆอ่ะพอคิดภาพออกปะหรือว่าจะเป็นพวกแบบรุ่น จี สาม อ่ะข้างหลังที่เป็นแบบฝาหลังสีฟ้าแล้วด้านในมันจะมีโชว์พวก ซี พี ยู พวกเมมบอร์ดสไตล์นั้นเลยนะท่านผู้ชมเท่มากๆนะครับ ตัวเครื่อง ถ้าจะให้พูดจริงๆนะ สัมผัสแรกคิดว่า iPhone สิบ เหมือน iPhone สิบ เลย ไม่ว่าจะเป็น เหลี่ยมเครื่อง ตำแหน่งปุ่มการใช้งาน ฝาหลังกระจกที่ให้มา ลองเอาฝาหลัง iPhone สิบ มาใส่มีโลโก้ Apple นะ <laughs> ใช่เลยทุกคน นึกว่า iPhone สิบ แต่ต้องยอมรับเลยว่าเท่จริงๆนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขาจะมีตำแหน่งของไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด เก้าร้อย ดวงมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เท่มากๆ เวลาที่มีคนโทรเข้า เวลาที่มีแอปเด้งขึ้น มีการแจ้งเตือนอ่ะ ไฟตรงนี้จะขึ้นมา เพื่อให้เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานลองโทรเข้ามา เดี๋ยวเรามาดูความเท่ของมันว่ามันเท่ตรงไหน ตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์เลย อ่ะ ตากล้องโทรเข้ามา โอ้โห รวดเร็วทันใจ ทุกคนดูความเท่ เท่จัดจัด เท่ปะ เท่ปะตากล้องเท่ปะเห็นนะ เท่จัดจัดครับ ถ้าแอปเข้าก็ มีการแจ้งเตือนด้านหลังตรงนี้นะครับ หล่อเท่เลยท่อเฟี้ยวมากๆ ฝาหลังตรงนี้มาพร้อมกับวัสดุที่เป็น Corning Gorilla Glass แล้วก็ตรงนี้มีตำแหน่งของเลนส์กล้องนะครับ การออกแบบดูดีเลยนะ เวลาสะท้อนแสงคือดูเท่เลยนะ แต่จะต้องใช้เคสที่เป็นเคสใสเท่านั้นนะ ถ้าคุณไปซื้อเคสที่เป็นเคสขุ่นนะ ไม่มีผลอะไรกับการใช้งานแน่นอน ไอ้ไฟแจ้งเตือน ถ้าซื้อเคสขุ่นมาใส่ ไม่มีผลอะไรต่อการใช้งานแน่นอน รุ่นนี้น้ำหนักที่เขาให้มา มีน้ำหนักมาให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้า กรัมครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้หนักมาก ส่วนความหนาตัวเครื่องที่มารุ่นนี้ ความหนาตัวเครื่องอยู่ที่ แปดจุดสาม มิลลิเมตร ลองวัดกันเลยครับ วัดกับ Sony Xperia วัน Mark โฟร์ ทุกคน เห็นไหม ตัวเครื่องความหนาพอๆกับ Sony Xperia วัน Mark โฟร์ เลยเห็นไหมความหนาพอๆกันเลย แต่ความพรีเมียมเนี่ยพอๆกับมือถือราคา ห้าหมื่น เลยนะตากล้องว่าไหมวัสดุเนี่ยพรีเมียมพอๆกับมือถือราคา ห้าหมื่น เลยนะ ข้างๆเฟรมเครื่องตรงนี้ให้มาเป็นอลูมิเนียมนะ เฟรมเครื่องไม่ธรรมดานะ เฟรมเครื่องพอๆกับไอตัว Sony Xperia วัน Mark โฟร์ เลยนะครับ เครื่องหนากว่า Mark โฟร์ นิดหน่อยมั้งเท่าๆที่ดูแต่ความพรีเมียมเนี่ยคือดีกว่ามือถือราคาหมื่นกลางๆ หลายๆแบรนด์ที่ให้มาเนาะ วัสดุที่ให้มาเนี่ยดีมากๆ ด้านบนมีตำแหน่งของไมค์ตัดเสียงมาให้ครับ แล้วก็มีเส้นสัญญาณเสาอากาศนะ ด้านล่างมีพอร์ตการใช้งานมาให้ครับ เป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C แล้วก็มีสล็อตใส่ซิม มีลำโพงมาให้ หนึ่ง ตัว ข้างๆนะครับ ทางด้านขวาก็จะมีปุ่ม power แล้วก็บริเวณทางด้านซ้ายก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง การปลดล็อกกันด้วยมืออยู่บริเวณหน้าจอรวดเร็วว่องไวมากๆ เห็นไหมกดลงไปปั๊บปลดเลย ไวมากๆ และ feeling ดีมากๆ รวดเร็วว่องไวนะครับ โอเคเลยนะครับ หน้าจอให้มารุ่นนี้ตามสเปคเลยนะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าห้า นิ้ว ได้หน้าจอแบบ OLED สิบ บิต ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus Refresh rate จอรุ่นนี้ที่ให้มา มาพร้อมกับ refresh rate จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์สีสันหน้าจอรุ่นนี้ให้มาโอเคเลยนะ เท่าที่ผมลอง แต่จะมีติดนิดเดียวก็คือขอบจอเนี่ยหนามากๆ หนาไหมตากล้อง นะขอบจอหนาไปนิดหนึ่งนะครับ ขอบจอค่อนข้างหนา ทางด้านซ้ายตรงหน้าจอด้านบนก็จะมีตำแหน่งของกล้องมาให้ สีสันเต็ม สิบ แต่ขอบจอหนาไปนิด ใครที่ไม่ชอบอะไรหนาๆอาจจะขัดใจ แต่ความพรีเมียมดีไซน์โอเค ติดแค่หน้าจอหนา รุ่นนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบ แรกสัมผัสที่แบบชอบจัดๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของตัวนาฬิกาตรงหน้าจอที่เขามีมาให้ จริง ๆ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมี Always On Display มาให้ด้วยนะ ใครอยากจะใช้ Always On Display ก็ได้ แต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้หรอกนะครับ ผมก็เลยไม่เปิดนะครับ แต่ตรงเนี้ยสวยนาฬิกาที่เป็นแบบคล้ายๆกับพวกฟอนต์เกม แปด บิตอะมันให้อารมณ์เหมือนกับเราใช้มือถือในยุค เก้าสิบ จริงๆนะเหมือนกับฟอนต์พวกตัวหนังสือในเกม แปด บิตอะอ่ะอันเนี้ยทำออกมาได้ดี รุ่นนี้ Android ที่ได้มาพร้อมกับ Android สิบสอง นะครับ จะเป็นมือถือที่มาพร้อมกับ Pure Android คือ clean clean ไม่มีแอปอะไรเลย เน้นใช้แบบลื่นๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ซึ่งเท่าที่ได้ลองลองลากๆดูเนี่ย คือมันลื่นมากๆ บวกกับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์คือลื่นมากๆนะครับ ความลื่นเต็ม สิบ เลยรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ลำโพงให้มาได้ลำโพง สอง ตัวด้วย ลำโพง สอง ตัวนะครับ ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งความลื่นโอเคเลยนะ ความลื่นไหลถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วน ยู ไอ ยู ไอ ก็คือ Android สิบสอง อ่ะ แต่ว่าอาจจะมีแบบลูกเล่นเพิ่มเติมพวกไอ้ไฟอินอะไรเนี่ย interface อะไรของเขาเนี่ยนะครับ ที่มีให้เราปรับพวกการแจ้งเตือนความสว่างไฟด้านหลังเราสามารถปรับนู่นปรับนี้ได้ นี่คือความเท่ของเขา เท่ไหมทุกคน หล่อจัดๆใช่ไหมตากล้อง very good นะฮะไหนตากล้องดูหน่อยอ่ะตากล้องสูงข้างหลัง เอ๊ะเป็นไงเราก็สามารถเข้ามาปรับพวกการแจ้งเตือนแอปต่างๆ ได้นะครับ มีการแจ้งเตือนตอนการชาร์จอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าตารางเวลาเข้านอนตรงนี้นั่นก็มีมาให้เลย เดี๋ยวลองเปิด YouTube ดูสิ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพ ผมบอกว่าจอสวย แต่ไม่เปิด YouTube ให้ดูก็จะไม่เห็นภาพอ่าไปถวายเพลงใหม่ไปเลย สีจอคือดีมากอ่ะ คือคุณได้หน้าจอ OLED ความละเอียด Full เอช ดี ก็จริงแต่มองแล้วไม่ไม่เหมือนกับมือถือที่มาพร้อมความละเอียด Full เอช ดี อ่ะ ได้ความละเอียดสูงสุดเท่าไหร่ เปิดให้ดูเลย โอ้ สี่ เค ดู YouTube ได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ สี่ เค ที่รองรับ โอ้โห สุดจัดจริง ๆ ว่ะแล้วลำโพงตัวนี้ดังเลยนะ ประเด็นอ่ะ เออ เฮ้ยน่าเล่นว่ะน่าซื้อใช้พูดถึงลำโพงไปแล้วพูดถึงดีไซน์ไปแล้วอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่พูดไม่ได้ครับเรามาพูดถึงเรื่องกล้องของ Nothing Phone วัน รุ่นนี้กันดีกว่าตามสเปคกล้องของรุ่นนี้ครับสิ่งที่คุณจะได้เลยครับคุณจะได้กล้องหลักห้าสิบล้านพร้อมเลนส์มุมกว้างห้าสิบล้านซึ่งในรุ่นนี้ถือว่าเป็นมือถือที่ให้เลนส์มุมกว้างมาแบบเยอะจัดๆอะถ่ายมุมกว้างสนุกแน่นอนส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้ที่ให้มามาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่สิบหกล้านโหมดกล้องจืดหน้าตาประมาณนี้เลยความรู้สึกแรกการใช้งานผมคิดว่าไม่ซับซ้อนเมื่อเทียบกับ Sony คล้ายๆกับพวก Google Pixel โหมดการใช้งานที่มีมาให้ก็จะมีการปรับมุมกว้างนะครับมีการซูมนะครับรุ่นนี้ซูมได้สูงสุดเท่าที่ลองคือ สอง เอ็กซ์ นะครับมีโหมด Portrait มาให้โหมด Portrait สามารถที่จะปรับพวกโหมด Beauty ได้ด้วยนะครับเราสามารถปรับพวกค่า F ได้นะครับต่ำสุดคือ F ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับอันนี้ดีนะสามารถปรับพวกความเบลอในการถ่ายภาพวัตถุต่างๆได้เพิ่มเติมที่มีมาให้ก็จะมีโหมด macro มีโหมด Pro มีพาโนรามาแล้วก็มี time-lapse วิดีโอมาให้นะครับโหมด Pro ที่ให้มาในรุ่นนี้เราสามารถปรับพวกชดเชยแสง ไอ เอส โอ Speed Shutter นะครับ Speed Shutter ปรับได้ต่ำสุดคือ สามสิบสอง วิ แล้วก็สูงสุดคือ หนึ่งทับแปดพัน นะครับ ปรับ white balance ได้แล้วก็ปรับพวก เอ เอฟ ได้นะครับ สามารถปรับพวกการโฟกัสได้โหมด Pro เราสามารถปรับเป็นถ่ายแบบมุมกว้างพิเศษได้ด้วยนะ การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้ถ่ายได้ โฟร์ เค แบบ สามสิบ เฟรม ถ่าย โฟร์ เค แบบ หกสิบ เฟรมไม่ได้ ถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ แบบ หกสิบ เฟรมได้นะครับ วิดีโอถ่าย เอช ดี อาร์ ได้ มี slow motion มาให้ ตอนที่เราถ่าย slow motion เราสามารถซูมได้ วิดีโอถ้าถ่าย โฟร์ เค แบบ หกสิบ เฟรมได้เนี่ยจะแหลมกว่านี้นะ นี่มันถ่ายได้แค่ สามสิบ เฟรม แต่ถ้าเราถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค อ่ะมันจะไม่สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้นะ ถ้าเราจะถ่ายแบบ หกสิบ เฟรมเนี่ย เราจะไม่สามารถถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ ได้ ถ้าถ่าย เอช ดี อาร์ จะได้แบบ สามสิบ เฟรมเท่านั้น ต่อมากล้องหน้า อื้อหือกล้องหน้าแจ่มโบ๊ทโจ๊ทึมๆอ่ะ กล้องหน้าคือดีเลย แต่เสียดายเท่าที่ลองกล้องหน้าโหมดปกติไม่สามารถปรับ beauty ได้ เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูชวับ ชวับ ชวับ ชวับกล้องหน้า skin tone คือดี โอเคเลยนะ ความคมชัดให้เต็ม สิบ เลยอะกับในราคานี้สู้พวก vivo oppo realme ได้แบบสบายๆ แล้วก็สู้พวกมือถือในราคาหมื่นแบบปลายๆได้แบบสบายๆ กล้องหน้าที่ให้มาเราสามารถเปิดโหมด Beauty ได้นะครับ มีโหมด Beauty ให้เราปรับด้วย แล้วก็มีพวกการปรับพวกค่า F นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเซลฟี่แบบ Portrait ได้ เราจะลอง test ให้ดู ตัดขอบโคตรดี ตัดขอบดีจัดๆและเบอร์แบบเบอร์แบบดีจัดๆอะทุกคน และสีสันคือคือโอเคนะ นี่ผมปรับ beauty แบบไม่ได้สุดนะครับ หน้าผมปกติมันจะเป็นแบบหลุมๆหน่อย นี่คือคือโอเคนะ ระยะมุมระยะเลนอะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะ อันนี้ beauty เก้าสิบแปด หน้าเนียนจัดๆแต่ความละเอียดยังอยู่นะ เห็นไหม เด็ดเด็ดมากวิดีโอล่ะช่วงนี้ TikTok กำลังมาวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ ครับ สามสิบ เฟรม สูงสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบ แบบ สามสิบ เฟรมกล้องหน้าหลักๆจะประมาณนี้นะครับโหมดการถ่ายภาพต่างๆอื่นๆไม่มีนะกล้องคือดีเลยอะขออนุญาตลองกล้องหลังเต่าบินแล้วกันกล้องหลังเบอร์ดีอะ นี่คือการถ่ายแบบปกติเลยนะกด auto แล้วดูการเบลอดิเบลอโคตรดีทุกคนกล้องคือดีแบบ ไม่มีคำบรรยายอะและการโฟกัสคือแม่นมากเลยนะครับการโฟกัสคือแบบชวับชวับชวับคือแบบโฟกัสแบบแม่นมากๆนะครับนะเราลองลองแบบ portrait ดิอันนี้คือ portrait แต่ชอบความเป็นเสียงชัตเตอร์เขานะชวับชวับชวับนะนี่คือ portrait ทุกคน ทุกคนดูความเบลอของมันดิประเด็นคือหลอดไม่หายทุกคนเฮ้ย หมื่นปลายจะเอาสุดกว่านี้คุณจะเอาอะไรผมถามแค่นั้นแหละสเปคก็ดีแล้ว Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด สเปคกล้อง ห้าสิบบวกห้าสิบ คือจะมีสักกี่แบรนด์ที่จะได้กล้องหลังมุมกว้าง ห้าสิบ ล้าน ส่วนใหญ่เคยเห็น สิบสาม ล้าน เต็มที่ สิบหก ล้าน แต่หมื่นปลายคุณได้กล้อง ห้าสิบ ล้าน มันจะมีสักกี่แบรนด์อ่ะ มันมีแค่แบรนด์นี้ ความพรีเมียมเต็ม สิบ ครับ เทียบกับมือถือระดับ ห้าหมื่น ได้แบบสบายๆสำหรับวัสดุนะฮะ คุณได้กลิ่นอายของความเป็นยุค เก้าสิบ ใครที่เป็นสายเกมบอย ใครที่เคยมีพวกเกมบอยหรือว่า iMap ที่เป็น จี สาม อ่ะ ถ้าใครเคยเห็นพวกเคสที่เป็นใสๆโชว์พวก ซี พี ยู เมมบอร์ดด้านในอ่ะ ชอบแน่นอนนะครับ แต่ให้ผมติดนะ ผมติดแค่ขอบจอ แล้วก็นอกจากขอบจอถ้าจะให้พูดตรงๆเลยนะครับ คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ ที่แถมมาเนี่ย มันน้อยไปนิดนึง มันน้อยไปนิดนึง ต้องไปเสียเงินเพิ่มมันมันไม่ใช่เรื่องอะถ้าเรามองในแบบผู้บริโภคอย่างเราอะการที่เสียเงินเพิ่ม ทุกคนว่ามันใช่เรื่องไหม มันไม่ใช่เรื่อง แบต สี่พันห้าร้อย ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ อะแดปเตอร์ซื้อเอาเองนะครับ นี่คือ Nothing Phone 1 ครับทุกคนครับ ทุกคนว่ามือถือรุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกัน รุ่นนี้สวยเลยนะฮะ เป็นอะไรที่ดูดีมากๆกับมือถือในราคาหมื่นกลางๆ สมแล้วครับที่เมืองนอกเขาพูดถึงแล้วเขายกให้เป็นมือถือในราคาหมื่นที่ดีที่สุดในเวลานี้นะฮะ ผมจะไม่พูดเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ feedback พวกหน้าจอมี depth pixel หน้าจอเขียวอะไรเงี้ย เราจะไม่พูดกัน เราจะพูดแค่การใช้งานที่ไม่ได้มองแค่ในส่วนนั้นนะครับ ผมมองว่าในราคาหมื่นกลางๆรุ่นนี้คุ้มเลยครับทุกคน ทุกคนไป pre-order เถอะ เชื่อว่าทุกคนจะต้องถูกใจแน่นอน ยังไงฝากไว้ด้วยกันครับ Nothing Phone 1 นะฮะ ยังไงคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณน้องตั้มขอบคุณน้องตั้มที่ส่งมาให้ได้ลองเล่นนะครับ ประทับใจมากๆเลยคิดว่าน้องตั้มน่าจะประทับใจเหมือนผมแน่นอนนะฮะ หวังว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ ใครใช่ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเถงเอาของเราก่อนใครนั่นเองครับ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ